คำสาปแห่งราชวงศ์โรมานอฟโรงเรียนสอนบัลเล่บัสคีนาตาชาสวยจังนาตาชาสวยจังเลยเฮ้ย บอนซอยต้อง รับ เธอไว้แน่ๆนาตาชาจะได้เข้าบอนซอยเหรอไม่มีทางต้องเป็นฉันต่างหากเหนื่อยชะมัดช่วงนี้ซ้อมหนักมากเลยเนอะก็ใกล้ถึงวันคัดเลือกกับบอนซอยแล้วอดทนหน่อยนะ ขอให้เราทั้งคู่ได้รับคัดเลือกทีเถอะ รู้ทั้งรู้ว่าเขารับแค่คนเดียวยังจะมาพูดดีอีกอ่ะหวีหายไปไหน ใช้ของฉันก็ได้นะ ไม่ไหวแล้วขอนอนก่อนนะ ฝันดีจ้ะ ขวับ อ่ะ ทุบ พรุ่งนี้ก็ถึงวันคัดเลือกแล้วเรายังทำพลาดอยู่เรื่อยเลยเหมือนนาตาชาจะไปได้สวย นี่เธอเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมอะไรเหรอ มีวิธีสาปแช่งศัตรูของราชวงศ์โรมานอฟนะ ให้พูดสาปแช่งพร้อมกับจุดไฟเผาเส้นผมของศัตรูวันรุ่งขึ้นเจ้าของเส้นผมจะมีอันเป็นไปโอ้โหน่ากลัวจังเลยนะ ใช้แค่เส้นผมงั้นเหรอ เป็นวิธีที่ไม่เลวนี่ เข้าทางเหล่าหวีของนาตาชามีเส้นผมติดอยู่ เสียใจนี่นะเธอคงไม่ได้เข้าบอนซอยแล้วนะขอให้พรุ่งนี้เจ้าของของเส้นผมเจออุบัติเหตุร้ายแรงด้วยเถอะ ออก้าวันนี้ทำไมทำให้เต็มที่เลยนะจ๊ะ นึกว่าจะกลิ้งตกบันไดขาหักไปแล้วทำไมยังปกติดีอีกล่ะ ออก้าหมายเลข34เตรียมตัวได้แล้วค่ะสู้ๆนะออก้า หรือว่าคำสาปจะไม่ได้ ผล ต่อไปหมายเลข34คุณออก้าเชิญค่ะแล้วก็หยิบเส้นผมของนาตาชามาเผาแล้วนี่ อะ ตอนนั้นเราหยิบเส้นผมจากหวีนาตาชา ไม่จริงนะ ผมลอนสีน้ำตาลก็ไม่น่าจะผิดนาตาชาไว้ผมตรง นี่ยิงสี่วันก่อนเราหยิบหวีมาใช้ นี่เราเผาเส้นผมของตัวเองไปอย่างนั้นหรอ ขอให้พรุ่งนี้เจ้าของเส้นผมจะอุบัติเหตุร้ายแรงด้วยเธอ อันตรายอ้า